ประตูระบายแล้ว
ครับ
โอ้ย
ค่อยๆขึ้นไปเรื่อย
อ๋อครับ
ใกล้ยังเนี่ยใกล้ยัง
ๆใกล้แล้วแม่
อ่ะ
ว่าแล้ว
อันนี้ทำอะไรครับ ลม
กูจะเปิดเส้นให้แม่
<laughs>
แล้วแม่โดดลงไปไหมอ่ะ
ก็มึงพูดพลาดเข้ามาน่ะเพราะน่ะทำได้ไหมลูก
อ้าว ทำอย่างโด
ผมยังโดผมทำยังโดไม่ได้แล้วครับ
หนูโดไม่เป็นเหรอลูก
ยังไม่โดเลยแม่
ไม่ใช่ ทำอย่างพี่โดเนี่ย
ยังไม่ได้เท่าโดเลยครับ
ก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆ
เออ
ยัง
โดสอนสิลูก
ตอนนี้เล่นยังไงนะ
ค่อยๆนวดขึ้นไปนี่ประตูลมประตูระบายประตูน้ำ
อ่า
ประตูลมประตูระบายประตูน้ำแล้วตรงไหนขายผ้าล่ะ
กูไม่ได้พามึงไปตลาดอย่างนั้นกูหมายถึงเส้น
อ๋อ
ค่อยๆเปิดเส้นขึ้นไป
เห็นพื้นที่แบกระดินสิ
โอ้โห แบกกระดินด้วยอ่ะพร้อมยาพร้อมแล้วไปตามจังหวะเลย
นวดดีๆนะหนูนะ ประตูอะไรนะ
ตูลมเหรอ
ประตูลม ฮ่า
โอ้ย
โอ้ยแม่มีสันด้วย
โอ้ย
เฮ้ย ใจเย็นเด็กดี
เฮ้ย
ใจเย็นดิ
ไหนบอกเต่าเดินช้าไง
เต่าไหนเดินช้าลูก มึงได้ยังเนี่ย
ใจหายใจคว่ำ
พอจะได้ครับ
อ่ะได้แล้วมันได้แล้ว
คือผมต้องนวด
ไปออกประตูน้ำ
นายผมขอโทษนะครับ
ครับดึงเลยครับนั่นนั่นนั่นชอบชอบชอบดึง
อาจจะนวดไม่ค่อยถนัดต้องขอโทษนะครับ
ไม่ถนัดเลยเหรอ
เอาพี่นะลองดูนะ
อ่ะไปจังหวะ
อ่ะ
ค่อยๆจับเปิดประตูลมเปิดประตูลม
ได้ไหม
อ้าว เล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อน
ได้ไหม
ระบายมึงระบายออกก่อน ประตูน้ำประตูน้ำ
เอายัง
อ้าวคุณหญิงแม่เฮ้ย เดี๋ยวคุณหญิงแม่ หายแล้วทำไมไม่โดดอย่างเมื่อกี้อะ
กูรออยู่
เอ้าทำไมไม่หลบล่ะครับ
ไอ้หนู
เลือกรอซะด้วย
เอ้ยสบายตัว
ไม่ปวดไม่เมื่อยแล้วเหรอ
เออโล่งขึ้นเยอะเลยลูกเอ้ย
อืม พอได้ไหมครับคุณนาย
พอได้ค่ะอุ้ย
โอ้ย
พอเมื่อยลงมันก็แบบว่า ง่วงอ่ะ
อ่า งั้นคุณนายก็นอนเลยเดี๋ยวผมไปหลังบ้านก็ได้
เดี๋ยว
ครับ
นอนเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมอ่ะ